กับหัวอาหารใส่ ปาด
ป๊า
จนโกงครับผม
พ่อเต้ย
จนโกง
มันคือคักทบาน้นี่
อู หลังนี่สุดยอดเลยพ่อเต้ยถ่ายรูปนี่เด้อ สุดยอดเลยครับผม ขอถ่ายรูปนะครับ อู้ถือหัวปลา
อันนี้บ่ได้เลยพ่อเต้ย
เอากดลงมาซะก่อนเออ
เอ้า บ่หกอู้
ปา ด
มันหนักแข้งบ่พ่อเต้ย
อือโกขงหนุ่งเลยครับผม้
อุ ยโอ้ตัวนี้
รุ่นเบิ้ง
ถือลายบ่เนาะ
มวนเพิ่นลงไปก่อนล่ะบ่
จังว่า
พอใส่เขินเหี่ยงตัวนี้ครับ
อู้
โอ้
อู้ คือคือได้พอเตยป้า
คือคือครับผมคือคือแล้วครับผม
บพุ่น
เอาอีกแล้ว
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาอีกแล้ว
หลังชีหลังชีครับผมโอ้ เพิ่นมาใกล้ๆเหอะครับผม
โอ้ เมียนเมียน
สุดยอดเลยอุ้ย
จับตะมัมตะมิมเลยพอเตย
เคาะเพิ่นลงเบิดเด้อเพิ่นสิกัดอันมุงเฮาขาด
โอ้
ปาด
ย โอ้ยสุดยอดเลยพอเตย
สุดยอดอีกคือเก่าครับผม
สุดยอดพี่น้อง
พูดแม่เตยยกโป้
โอ้ยยกโปเลยพี่น้องมึงแน่พุ่นน่ะ
สุดยอดครับผม
โอ้
เอามาใช้แม่เตยมาใช้บัน
มีปลาเขากับปูกระดึกเลย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว เอฟ ซี นักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป้าแต่กุคนกุหม่องกุบอนเด้อครับผม แล้วรับมือนี้ก็ พ่อเตยกับผ้าเปิดจิบตะเสาแล้วครับผม อยู่บ้านพ่อเตยครับมื้อนี้บ่ได้ขึ้นเขาเด้อพี่น้องบ่ได้ไปหาเห็ด ในเสาร์วันที่สิบแปดพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผม นักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป้าแต่ก็อยู่บ้านนุ่นขอตำบลนุ่นขออำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบล คือเก่าครับผม มื้อนี้พ่อเตยจะพาไปใส่เบิ่งกับปูหินครับผม จะหมานบ่ครับผมมื้อนี้ ขึ้นภูขึ้นเขาหลายมือกับปวดขาครับผม มาหลุนมาส้มมึงกับพ่อเตยมื้อนี้จะหมานบ่มื้อนี้ หากระปูครับผมมื้อนี้ หากระปูหินครับน้ำห้วยน้ำหองใกล้ๆ ถ้าตัดอยู่ใกล้ๆหน้าพ่อเตยครับผม ไปหลุนไปส้มน้ำกันเลยครับผม ตอนที่ใส่พ่อเตยบ่ได้ใส่ถ่ายเบิ่งเด้อครับผม เตยมาผู้เดียวก็ ถ่ายเบิ่งเบิดคู่หลังครับกำลัง ใส่แล้วครับผม ใหญ่มองไม้กันครับ น้ำบ่ถ่วมเพิ่นครับผม พามาหาใส่เบิ่งกับปูครับผมหาหมาน ส่วง มายามเด้อจากสิถ่ายเบิ่งครับผม แม่เตยมานำพ่อเตยมาใส่ผู้เดียวครับ มาถ่ารุ่นถ่าส้มน้ำพ่อเตยเบิ่งว่าจะหมานบ่ครับใส่กับปูหินมื้อนี้ครับผม รุ่นน้ำกันยาวๆเด้อครับผม มื้อนี้อยู่เอาหุ่นพริกแล้วพี่น้องมื้อนี้ แต่เช้าๆพ่อเตยกับพาพี่ พาน้องไปใส่ตุ่ม กระปูครับผม ถากหญ้าแล้วก็แต่งคู่เบิ่งบักพี่พ่อเตยเพราะมีเวลาให้เพิ่นหญ้าก็หลายครับผม ประมาณวันที่ เจ็ดที่แปดพุ่นแล้วครับที่เต็มเดือนเพิ่นครับ รอนี่กะ รุ่นที่ปลูกก่อนครับกำลังแตกอุ้มครับผม อ่าหวัดดี เอฟ ซี นะพี่น้องเขาแน่แม่เต้ย
สวัสดีค่ะพี่น้อง
พ่อเต้ยสวัสดีแต่เช้าผมครับผมแม่เต้ยเพิ่นกำลังลงมาหาแม่เต้ยครับ
พอท่านได้ไปทางใดดอกค่ะเอาหุ่นหมักพริกก่อน
แดดออกสิพาเพิ่นไปยามตุ่มกับปูเบิ่งครับผม
เมื่อยแห้งช่วงนี้
แม่นอยู่พ่อเต้ยก็เลยอยู่เอาอันนี้หุ่นบักพริกซอยเพิ่นครับผม
ยังอีกสามคู่พี่น้องนักๆนี่
นั่งนักสามคู่ครับผม
หมักพริกกำลังได้ประมาณยี่สิบมือเด้อพี่น้องนี่
แม่น
ให้พี่น้องเฮาชมเบิ่งอันยอดหมักพริกเบิ่งแหน่หมักพริกยี่สิบมือบ่ทันได้ใส่ ปุ๋ยกำลังใส่แต่ขี้ไก่
แม่น ใส่ขี้ไก่ใบครับผม เบิกโชคหญ้ากับปงกักซากอยู่ครับ
ยาก็บ่ทันได้ฉีด
พ่อเต้ยกับแม่เต้ยก็สิแต่งคู่ครับแม่เต้ยก็แต่งคู่พริกแล้วครับเดี๋ยวนี้
เมื่อยแห้งพี่น้องเมื่อยแห้ง
แดดออกพุ่นละครับสิพาไปรุ่นมึงกับปูพ่อเต้ยไปใส่ไปแต่เช้าครับผม
แม่นมื้ออื่นก็จังมาลุ้นเฮ็ดน้ำพ่อเตยเด้อ่
แม น
มื้ออื่นแม่เตยก็มีติดประชุมอีกคือเก่าพี่น้องท่านได้เข้าป่าหาเฮ็ดเนาะเอาหุ่นบักพริกซะก่อนพี่น้อง
แม่น แม่น
ให้พ่อเตยพาพี่พาน้องเข้าป่าละมื้ออื่น
เขาคือเก่าแล้วครับผม
มาลุ้นน้ำพ่อเตยยาวๆเบิ่ง
เอาเจ้าสวยพุ่นละครับแดดออกแห้งๆพุ่นละสิพาไปรุ่นเบิ่งกับปูครับผม อ่าแม่เตยก็มาฮอดแล้วครับพาแม่เตยมายามเบิ่งเบิ่งเฒ่าหลังแรกแห้งหมานบานนี่
สิมีบ่เนาะ
แม่น จะคือปีกายบ่ครับ
ใส่กระปู
มาหาใส่กับปูเบิ่ง เตยฝ้าวขนาดบ่ยกกับพ่อเตยรุ่นน้ำเลยมีพ่อโตบ่ล่ะเฒ่า
มีพ่อโตตัวนี้พ่อเตย
อ้าว คือเป็ดส่งนั่นล่ะแม่เตย
บ่ผ่านเลย บ่ผ่านเลยบ่มีพ่อโตตัวนี้ หลังแหลก
หลังสองบ่ถือพี่น้องเอ้ยเส้นส่งใดเนาะปีนี้ ปีกายคือหมานแท้
มาลุ้นเบิ่งพี่น้อง
น้ำยังหลายครับผม มาใส่ไปแต่เช้าประมาณหกโมงเช้าพ่อเตยมาใส่ผู้เดียวมื้อเช้า เบิ่งเบิ่งหลังนั่นแม่เตย อยู่เพิ่นแปลนแห้งบ่ว่านี่คือบ่เบิ่งละหลังนี่แม่เตยกลายไปหยังล่ะนี่
มีอยู่บ่
นี่หลังนี่ โอ้ย
โอ้ยน้อพ่อเตย ก็บ่ได้มาใส่น้ำมันก็จังสีละ เอาเห็นเห็นไตในหลังอยู่พ่อเตย
ใช่ล่ะใช่ล่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่ เป็นขวัญตาพ่อเตยเนี่ยเห็นแนมเห็นอยู่บ่ล่ะแม่เตย
นี่ นี่นี่นี่หลังนี่
โอ้ย
นี่มี นี่นี่ สองโตอยู่
แดดกระช่องแน่เนี่ยบ่เห็นครับค่อยๆรุ่นเบิ่งครับผม
อู้ เด้อ บ่ยะ
แล่นอื้อบ่ครับผมชวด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 
เบิ่ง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  อ้าวหลังนี่คือคือคือ
สันๆแน่แม่เตยเอ้ย
อืม
อ้าวมันมาแล้วครับผม
เบิ่งเบิ่งเบิ่งพูด
จักโตแม่เตยปาดโอ้ ปุ
พูดนะพ่อเตย
้ยสุดยอดแล้วครับผม
อุ้ย
ปาด
มีแต่กระปูหิน
แล้วว่ามันกัดแน่ล่ะแม่เตยปาดหลังแรกครับผม
มีแต่กระปูหินนะ
หลังสองหลังแรกบ่ถือครับผม
หลังที่สอง
เอามันมาแล้วครับมันมาแล้ว
มั่งไม่เตยสิใคร
ฮะ มีรุ่นแล้วครับผม ไหนล่ะแม่เต้ย
อ่า หลังแหลกหลังแหลก
อ้าวหลังสอง
เออหลังที่สอง
หลังแรกบ่ถือพ่อตัวพี่น้อง
เอาหลังถือบ่ถือแล้วเนาะ
แม่น
จักสิว่าแนวใดล่ะให้ถือเบิดสุหลังก็บ่แม่น
ไปสิบหลังพี่น้องจะได้จัก ถือจักหลังโอ้น่ะเอาออกบ่เบิดได้แม่เต้ยผุนยังจับอยู่สองตัวหรือสามตัว
บ่ อ่า
โจกออกแน่น่ะอู้หลายตัวตัวนั่น
เออเดี๋ยวมันสิ มันสิกัดอันนี้เนาะ
มันสิกัดอันต้องเอาออก
มันอยู่เทิง
อ่ามันหมานครับผม
โอ้ยแม่งคนหนีบดีแท้เนาะ
หลังว่าหันเพิ่นอยู่แปลนแห้งบ่เพิ่นบ่มีกกใหม่
แม่นแม่น ไปหลุดหลังต่อไปพี่น้องไป
อ่ารุ่นหลังต่อไปครับผม หลังหนึ่งอยู่ต่อหน้าเจ้าล่ะแม่เต้ย เบิ่งเบิ่งจะมีหยังบ่
หลังที่มัน
หลังสามครับผม มีจับหลังบ่ล่ะแม่เต้ยคันมีจับหลังมาหันคือ
โอ้พ่อเต้ย
ใส่ล่ะ
มีจับหลังเลยพ่อเต้ยน่ะ
เออคันมีจับหลังมีหวังครับผม
อุ้ยเบิ่งแน่เบิ่งแน่แซวเลยพ่อเต้ย
อุ้ย
ตัวนี้คือคือ
เพิ่นมีเหอะใหญ่ครับผมตัวนี้
<laughs> คือคือแล้วนี่
อุ้ยเพิ่นอยู่ในเหอะที่ปาด
ให้ ให้พี่น้องเฮาเบิ่ง
เบิ่งครับผม แม่นเด้อครับนั่น
อ่ะ มีรุ่นมีรุ่น
มีรุ่นมีรุ่นนี่เพิ่นมีพ่อเต้ยใส่ใต้เหอะใหญ่พี่น้องสงสัยเพิ่นมาโฮม
เบิ่งเด้อบัดนี้เด้อ
รุ่นเบิ่งแม่เต้ย
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
โค้งไก่ครับผมกับหัวอาหารใส่ ปาด
ป๊า
อู้จนโกงครับผม
ด พ่อเต้ย
จนโกง
มันคือคักเทบานนี่
อู้หลังนี่สุดยอดเลยพ่อเต้ยถ่ายรูปนี่เด้อ
ป๊าด
ว้ายสุดยอดเลยครับผม ขอถ่ายรูปนะครับ <laughs> อู้ถือหัวปลา
อันนี้บ่ได้เลยพ่อเต้ย
เอากดลงมาซะก่อนเออ
อ้าว บ่หกวู
ปาด
มันหนักแข้งบ่พ่อเต้ย
อือโกขงหนุ่งเลยครับผม
อุ้ย
โอ้ยมือหนาเบิ่งเหอะไว้แม่เต้ย
มาคักแท้ แม่นแม่นแม่น
มันตกใส่ใกล้ๆเหอะ
เบิ่งเบิ่งปลากะมีปลากะมี
ปาดก็ สุดยอดครับผม ห่วยหลังนี่บ่แม่นสิได้หลายเติบอยู่บ่นี่
มา มาคักแท้ละพ่อเต้ยมัน
อุ้ยลุ่นไปนำกันครับผม ปา
โอ้ย
ด
สาธยายว่าถือเลยหลังนี่เนาะ ว่าแม่นสิกิโลเอาโลด
แม่น อู้สุดยอดครับ
เบิ่งแน่พี่น้องพุ่นนะ
สุดยอดครับผม
อ้าวหลังที่สาม
อือสามหลังครับผม โอ้เสียดายหลังแรกบ่ถือครับ สุดยอดแล้วครับผม
ปาดมีแต่กระปูหินเลยพี่น้องกระปูหน้าตัวหนึ่ง
เอา เอามีหอดปูหน้าบ่
เข้ามา แม่นกระปูหน้าตัวนี้
อู้ยพอดีดองเลยครับผม
กระปูหินมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยเนาะ
เอา ดุนไปกับพ่อเต้ยแม่เต้ยครับผม เอาเบิ่งแม่เต้ยหลังนี่
คือ
เห็นตัวหนึ่ง
เห็น เห็นสองสามตัวพอเตยหลังนี่
บ่ มีเหอะคือกันครับผม
แม่น เห็นสองสามตัวตัวนี้
รุ่นเบิ่ง
สิถือลายบ่เนาะ
มวนเพิ่นลงไปก่อนล่ะบ่
จังว่า
พอใส่เขินแห้งตัวนี้ครับ
อู้
โอ้
อู้ คือคือได้พอเตยป้า
คือคือครับผมคือคือแล้วครับผม
บพุ่น <laughs> เบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว หลังซีหลังซีครับผมโอ้ เพิ่นมาใกล้ๆเหอะครับผม
โอ้ แมนแมน
สุดยอดเลยผ้ย
จับตะมั่มตะมิมเลยพอเตย
เคาะเพิ่นลงเบิดเด้อเพิ่นสิกัดอันมุงเฮาขาด
โอ้
พาด
ย อ่า
หมานอีกแล้วครับกระปูหินครับผม
นี่แต่กระปูหินล้วนๆเลย
สุดยอดครับ
อ่า
โอ้ยมีโอกาสแล้วครับผมมีโอกาสได้ดอง
มาคักมาแน่
โอ
โอ้ย้
ยสุดยอดครับแม่เตยก็สั่นแห้งครับ
บ่แม่นสิล่มพี่น้องมันไปยากเนาะ
หลังซีครับผม
หลังที่สี่
เฮ้ยสวยๆโอ้ใส่เหือะๆนี่แห้งๆครับเพิ่นจะถือนี่
เฮ้ย บ่แม่นธรรมดาเด้อ เนามันมันอยู่น้ำอันนี่เหอะใหม่
แม่นเพิ่นอยู่น้ำใหม่ครับผม
ปาด
สุดยอดเลยแม่เต้ย
อุ้ย
สี่หลังครับผม
ใส่ละ บ่อยากลงเด้อบัด
จับขึ้นจับสูงๆที่ละแม่เต้ยจับให้มันสูงๆพี่จับเทิงๆพุ่น
เพิ่นบ่อยากลงจับดี
เออจับ ปาดพุ่น
ดี
นี่นี่เดี๋ยวก็เฮียเฮง
พูดน่ะไตขึ้นมาเทิง
รุ่นยากครับหลังแรกเฮงบ่ถือ
<laughs> บ่ยอมอยากลงเลยเด้เดี๋ยวนี้
สุดยอดครับ
พูดน่ะเต็มขาเพิ่นนี่กอดีขนาด
อุ้ยคันถือได้ถือจักสีคู่หลังคู่หลังบ่เต็มแล้วถังสีหน่อยพ่อเตยครับผม
ห่วย
พ่อเตยว่าให้จับเทิงๆกำเทิงๆสั่นเห็นยุ่งๆออก
มันบ่ลงทีละเดียว อยู่ ฮะ
เอ้ยมีตัวโตพอดีดองเลยครับผม
ยังบ่ทันเบิดอยู่เด้
ยั่งยั่ง
พูดน่ะ ตีนเพิ่นกอดีแท้เด้
โอ้พ่อเตยมามือหน้าพ่อเตยสิ
กัดกะเจ็บ
จำไว้ใส่หมองมีเหอะแห้งๆเพิ่นจะเข้าดีครับผม
แม่น มองเพิ่นอาศัยเนาะ
แม่น
อาศัยน้ำเหอะใหม่มองหกหก กับภูหิน
สุดยอดอีกแล้วล่ะครับผม
บ่ยอมลงบ่ตัวนี้
พูดแม่นเบิดตัวไหนยังในมือก็ยังยัง
ก็ดีแฮง อืม
นั่นเด้ก็ยังในมือแม่นเบิดตัวเลยผู้ก็ยังยังเออให้เฮ็ดยุ่งๆจังซั่นพอให้เพิ่นไหลลงไปลุม โอ้ยแม่เตย
มันก่อเบิดแหละ มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยสั
สามหลังสี่หลังครับผม
สี่หลังบ่ถึงหลังหนึ่ง
แม่หลังแรกบ่ถือ
อืม อืมสามสามหลัง
มันหมานครับผม เบิ่งหลังที่หาเบิ่งแม่เตยคือบ่ เฮ้อก็บ่ใหญ่ตัวนี้ ถือบ่
เงียบแถวพ่อเตย
เงียบเหงาบ่หลังนี่
เงียบเขา
เบิ่งเบิ่ง น้ำนิ่งไหลลึกบ
สี่
่
บ่เห็น จับหลังมันเนี่ย
บ่มีเลยบ่แม่เตย เอ้าเอ้าคือมีปลาอุ้ยมีอยู่ตัวละนั่น
เอ้า เอ้าถือกอยู่ถือกอยู่
ถืออยู่บ่
ปลาตัวหนึ่ง
พูนพูนยังหอยเงี้ยอยู่พุ่นอุ้ยสั่นลงไม่แต่สั่นลงพุ่น อ้าวมันมาโอ้เพิ่นบ่ยอมว่างเลยครับผม
จับเหยื่อบ่ว่าง
เอ้าอ้าวว่างแล้ว
บ่ยอมว่างเหยื่อ
ออกมา
อ้าวถือกอยู่
นอกๆเหอะแน่ครับผมพุ่นถึงเทิงเคาะลงพุ่น อ่าซ้ำนี่ก็ยังดีครับผมตืมกันไปเรื่อย
มันเหอะบ่ใหญ่เอ้าถือก
หลังที่ห้าครับผม
ถือกปลาตัวหนึ่ง
โอ้เพิ่นบ่เป็นเหอะ เหอะบ่ใหญ่ครับผม
แม่น ถือกซ้ำนี่ก็โอเคละ
โอเคแล้วครับผมสุดยอดปาด
ถุงหน่อไม้แม่เตยสามหน่อ <laughs> อ่ะโอเคโอเคตัวนี้ไข่ไข่
อุ้ยสุดยอดเลยครับผม
ปลาคอสองตัว
หลังทางหน้าเจ้าละแม่เต้ย
ที่มีเหียบอีกแล้วพี่
เงียบมิจะลั่นล่ะบ่
เหียบอีกตัวหนึ่งก็ได้
อุ้มบ่ใหญ่เหอะบ่ใหญ่คือ
เออบ่ใหญ่คือ
อุ้ยเหอะใหญ่คืออยู่หลังสองหลังสามมวนค่ะครับผม เบิ่งเบิ่งมีหยังบ่
ที่เห็นตัวหนึ่งตัวนี้หน่อย
เน่เน่เน่นะเด้เนี่ยพอเตเนี่ยไปไกลคือเห็น
เออมีหล่นมีหล่นมีหล่นมีแน่
เอ้า มีแน่อยู่ครับผม มีรุ่นมีรุ่น ระวังขวมแน่ล่ะไม่เตยถังนั่น
มี ลอยอยู่ลอย
มันยังหายากครับผม ทั่วสิหลุดอุ้ยหลายเติบอยู่ตัวอะไรนี่
โอ้โห หลายเติบหลายเติบ
อ้าวพุ่นเอาขามไปพุ่นไม่เตยไปออกข้างหน้าพุ่น ไม่เตยเฮ็ดเสียวอยู่เรื่อยครับผม มันยังหายากครับ กับปูหินจัวสิอันนี้เลยครับผม ใครได้พูดถือให้ครับนี่
หลายเติบหลายเติบ
พอเตยมาใส่มือเช้าพอเตยว่าแต่สิบ่ถือครับผม เป็นห้องน้อยๆใกล้หน้าพอเตยแหล้วครับผม
อืม หลายอยู่เด้อพอเตย
เออ
ตัวน่ะกระปูหน้าตัวหนึ่ง
กับปูหน้าก็มีบ้าน
กระปูหน้าเด้อตัวแดงๆกระปูหินเพิ่นสีดำ
แม่น แดดกระซองนี่ครับผม หลัง
อากาศคือเป็นตาห่อนแท้ละพี่น้องแม่เตยสิบ่สวอยอีกบ่เอาหุ่นมักพริกนี่
ใส่แล้วพอเตยก็ไปเอาหุ่นพี่ได้สองคู่ครับผม ก็เลยพา พี่พาน้องมาลุ่นยามมึงครับผม
ทำงานไปนำแน่ละนี่
แม่น เห็นแต่เขาหลายกับปลาปะบุกพริกมีแต่หญ้าครับผม
<laughs>
รุ่นหลังที่เจ็ดแม่เต้ย มีหยังบ่ล่ะแม่เต้ย เห็นบ่ในหลัง
เห็นตัวหนึ่ง
เห็นตัวเดียวว้าย
อืม
หมานบ่เนาะครับผมบ่มี
เออ
ในนี่บ่มีเหอะครับผม
มันสิคือบ่ล่ะ
คือบ่คือกะยามแล้วอ้าวอ้าว
เอ้า มีมีมี
อ้าว
ปั๊บน่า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 
อาดูพุ่น
พอเตย
ในหันละบ้านอ่ามันเขาในเต้ยแม่เต้ยตัวนั้นมันเขาพุ่น
ทางใด
ค้างนั่นเออนั่นละเขาแล้วบ่
ใส่มันก็เข้า
สั้นลงสั้นลงเขาเบิดแล้วบ่ โอ้สุดยอดครับผม
โอ้ย
หลังเกตครับ มันหมานมันหมานครับผม
บ่ลงอีกแล้วนี่
ฮะ
บ่ลงอีกแล้ว
เออเคาะลงเห็นเบิดไม่เตยเคาะลงเบิดปาด
ป๊าด หมดแล้วหมดแล้ว
สวยเลยครับผมหลังเจ็ดครับผม
หมดแล้วหมดแล้วสิ แต่ว่าตัวนี้บ่ใหญ่เนาะ
แม่น
ตัวบ่ใหญ่
บนโบมีเหอะครับผมนี่นี่
ตัวบ่ใหญ่ตัวนี้
บ่ใหญ่ครับ
ตัวนี้พอดี
พอดีก้อยครับผม
พอดีก้อยพอดีอันนี้ได้ตัวนี้
โอ้ยตำใจบักทั่วเนาะ
แม่น ไปดองตำบักหุ่งตำบักทั่ว เบิดเท่านั้นเลย
เบิ้งแล้วไม่เตยเจ็ดหลังหลายๆนะมาพอเตยเบิ้งกัน
โอ้ยเบิ่งแหน่สิเครื่องถังแล้ว
เออสุดยอดแล้วครับผม
สิเครื่องถัง
เจ็ดหลังครับ
สุดยอดเลย
ยังอีกสามหลังรุ่นครับพ่อเตยเบิ้งครับผมจะหมานทำไหน
โอ้ยเครื่องถังแล้วเนาะ
แมน
มานมานแล้วมัน
มาแล้วครับผม
ปลากะมี
ปลาก็ได้ครับผม ฮะไม่เตยหลังนี้ข้างหน้าเท้า ว่างไว้
ปลาแซวอยู่แต่ว่าหักสิมีกระปูบ่ล่ะพ่อเตย
เข้าไป โมหูเลยล่ะ หมานครับผมมันหมานคือเก่าแล้วครับผม หลังที่แปดครับผม ว่าแต่สิบ่ถือเอามาเช้าหลังเลยของไข่ เอามายกมาผีเลยไม่เตยถือบ่
โอ้ยบ่ผ่านปานใดพ่อเตย
มีจักตูเหรอไม่เตย ว้ายหลังนี่บ่ผ่านครับผม
ประมาณ ห้าหกตัวเจ็ดตัว
ห้าหก อ่าซ้ำนั่นก็ยังดีครับผม ถือแสงแดดเนี่ยเด้อกล่องก็ได้
ตัวบ่ใหญ่เพราะมันบ่มีเหอะเนาะ
แม่น
บ่มีเหอะใหม่
โอ้ยมันพิมพ์แต่โอ้ย โอ้หูแล้วครับบานตกไทยโอ้ยใส่อัน
ตัวนี้ มองมี
มองอันนี้ครับผม
มีเหอะใหม่หลายๆเนาะ
มีเหอะ
เพิ่นสิอาศัยอยู่
ถ้าถือแสงแดดเนี่ยขอโทษขออภัยแต่ว่าเบิ่งเจ็ดหลังครับผม
<laughs> เครื่องถังเลย
เทิงถังแล้วครับผม สุดยอดครับ ทางหน้าไม่เตยทางหน้า โอ้ คืออยู่บ่แล้วเว้ย แต่ได้ หลังถือหลังบ่ถือครับผมแต่ว่า หลังบ่ถือถือคักครับผม
เหอะใหญ่นี่เหอะหน่วยหน่อย
มันเป็นหากใหม่เถอะเอ้ยมีบ่ล่ะ
เนี่ยบ่เห็นเด้อล่ะ เนี่ยบ่เห็นเออ
อืมพอเตยเนี่ยไปก็เห็นว่างเงียว่าแบบว่าแบบ
สองสามตัวเอ้า
หุยหลายอยู่เด้อนั่น
โอเคโอเค
หลายอยู่ครับผม
ถือว่าหลายอยู่พอเตอ
สุดยอดแล้วครับเอ้ย
สิบกว่าตัว
สั้นๆแล้วกดลงเออหุ้ย
โอ หลายตัวแต่ว่าหันตัวบ่ใหญ่เนาะ
สุดยอดอยู่แล้วครับผม แมน
ตัวบ่ใหญ่คืออยู่ทางล่างหม่องมีเหอะหลายๆ
แมน อ่าซ้ำนี่ก็เอาครับผม โมใหญ่ก็ถือว่าสุดยอด
อ่ะ สะสมไป
ยังอีกหลังเดียวครับผมบัด
<laughs> รับลม
เออ แม่เตยก็ล้มลุกคลุกคลานครับผม
เมินเมิน
มาน้ำหวยหากินน้ำหวยน้ำหองก็ธรรมดาครับ
มันขี้ตม
แม่เต้ยตั้งคุก็ตั้งใส่หมองแดดครับโอ
บ่เป็นห้ยังแดดละแห้งแนมเห็นคัก
ยสุดยอดครับผม
แนมเห็นแจ่ม
สุดยอดเลยครับผม
ไก่สิเต็มคุละ
อ่าถัง
คันเศร้าลังเต็มคุเลยเนาะยี่สิบลังนี่เต็มคุ
แมน โอ้เสียดายครับผมพอเตยเอามาลองๆมึงครับว่าแต่เพิ่นสิบ่ถือ
มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยสุดยอดละมื้อนี้
แม่เตยหลังสุดท้ายท้ายสุดแล้วครับบานนี่ หลังที่สีป้าเนี่ยมึงแม่เตยหิวก็คือเป็นตะหนักอยู่หรอกครับผม เอาเบิ้งแม่เตยบาน แดดแจ่มเลยครับผม
เห็นอยู่ในหลัง
มีบ่ล่ะแม่เตย
เห็นสองสามตัว
พูดแม่เตยฟ้าวขนาดพ่อเตยไปพ่อหนอดอยู่ครับผมแม่เตยฟ้าวขนาด
เอาย่างบ่เตยย่างสาเนาะ
ย่างซ่ากะย่านพ่อพี่น้องแล้วตาอ้าวตาบแช่อยู่ซะเลยเฮ้ยเฮ้ย
ป๊า ด
สุดยอดครับผม พี่พี่ข้างหลังมันก็แม่น
โอ้
โอ้ยเสียดายมาใส่หน่อยครับผม
ย โอ้ยสุดยอดเลยพ่อเตย
ฉันใส่หลายนี่ ใส่เบิดทั้งยี่สิบหลังนี่ เต็มทางสีไปแล้วครับผมป๊าด
เต็มถังเลยเนาะพ่อเตยเนาะ โอ้ยสุดยอดเลยพ่อเตย
สุดยอดอีกคือเก่าครับผม
สุดยอดพี่น้อง
พูดแม่เตยยกโป้
โอ้ยยกโป้เลยพี่น้องมึงแน่พุ่นน่ะ
สุดยอดครับผม เอามาใช้แม่เตยมาใช้บัน
โอ้ มีปลาเขากระปูกระดึกเลย
เฮ็ดให้พ่อเตยยามล่ะบ่นี่มามื้อหน้าสิจังได๋เนาะบาดนี้
ยกโป้เลยพี่น้องเบิ่งแน่
ว่าแต่เพิ่นจะบ่เข้าครับผม
บ่แม่นน้อยๆเลย ปาด โอ้กินปลากับปานนั้น
อ่ามันหมานครับผม
ปลาเขาปลาคอหน่อยเขากินปลาจนเกี่ยงคือกันเลยมันมันหลายฮะ
แม่น โอ
โอ้
้ พี่พี่ตัวนึงแม่แต่ข้างในก็แม่นได้ยังบ่เบิด ต้องเอาออกให้เบิดเด้ บ่หยังหรอกครับตุ่มพ่อเตยสิมุนเบิด
<laughs> เพิ่นกัดนี่ขนาดเลยคันใส่ขามคืนนี่เบิดเท่านั้น
พูดพูดพูดโอ้ย
นั่น คันใส่ขามคืนนี่ตุ่มนี่มุน <laughs>
คำนั้นมาใส่ยี่สิบหลังพ่อเตยว่าเหลือเท่
เต็มเต็ม เต็มถัง
อลังการเลยครับผม
สุดยอดเลยเนาะ
ขอรูปแม่เตยคู่ทางจะบานนะครับผม คือคักคือเนเถอะกระปูนี่
สุดยอดเลย สุดยอดพี่น้อง
สุดยอดแล้วครับผมหมานคักหมานนี่
พี่น้องก็สรุปคลิปในวันที่สิบแปดบ่พ่อเตย
แม่น
วันที่สิบแปดพฤศจิกาพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะนักล่าเฮ็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตกมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องเลาะทงไฮ่ทงนาเด้อมื้อนี้หากินหาอยากน้ำทงไฮ่ทงนาน้ำห้วยน้ำหองเนาะ
ลงหวย
ลงห้วย
ห้องหน่อยครับผม
แม่น
หมานคักครับมือนี่
มื้อนี้ก็ใส่กระปูหินพี่น้องพ่อเตยมาใส่แต่เช้ามืดไว้เนาะ
แม่น
มื้อนี้ก็มานอลังการความมันมีแต่กระปูหินเลยพี่น้อง
โอ้สุดยอดเลยครับผม กายเครื่องครับทั้งสี
เกือบเต็มถังเลยเนาะมื้อนี้
แม่น
โพดโพงโม่หมกแตงพี่น้อง
คันแม่นเอามายี่สิบหลังเลยคือสิเหลือถังสีแล้วครับผม
ว่าแต่สิบ่มาน ตุ่มสิบหลังเนาะ
แม่นพ่อเต้ยเอามาสิบหลังมื้อเช้ามาลองมึงครับมาลองบ่ทันมาใส่โดนแล้วครับเทื่อมาแต่ปีกายปีนี้เทื่อแรกครับผม
ตุ่มสิบหลัง แม่น มาลอง เทื่อแรกเนาะได้มาใส่ปีนี้ก็สุดยอดเลยพี่น้องมีแต่กระปูหินตัวใหญ่ๆก็สุดท้ายนี่ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับนักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตกเนาะจ้ะเนาะขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าเอาอาทุกหม่องบอนเด้อที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับนักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตกเนาะค่ะเนาะมื้ออื่นก็มาลุ้นนำพ่อเตยใหม่เด้อมื้ออื่นแม่เตยก็ยังบ่ทันได้เข้าป่าคือเก่ามื้ออื่น
แม่น แม่น มื้ออื่นพ่อเต้ยอาจจะขึ้นป่าครับผม
แม่นค่ะพ่อเตยไปทำหน้าที่พาพี่พาน้องหาเห็ดอีกคือเก่าแม่เตยก็
แม่น
ติดประชุมอีกเนาะมื้ออื่น
แม่น
ก็หุ่นมักพริกก็ยังบ่ทันแล้ว <laughs> มันๆคือเก่าสำหรับมื้อนี้เนาะ
สิบหลัง สิบหลังมันหมานครับผม แม่น
ก็มื้ออื่นก็ท่าลุ้นนำพ่อเตยใหม่เด้อพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ
แม่น สวัสดีครับผม